มาเร็วมาที่วัดหรังเร็วก็ถือว่าเรามารบทำบุญ เอาเลยครับด้านอาหารพี่น้องครับมาเร็วโรงทานนะครับ อยู่ตาที่ศาลาหลังไม้พี่น้องทางอาหารทางโภชนาการกฐินและการกฐินที่นี่ตลาดกฐินกัน เจ้าวัด
คุณผู้ชมครับคำว่ากฐินโจรกฐินจรกฐินเล่นนะครับ พระยาอนุมานราชธน นะครับ ได้ให้ความหมายบอกว่าการที่มีการทอดกฐินโจร กฐินจรกฐินแล่นนะครับ ในอดีตการนะครับดินแดนถิ่นทุรกันดารกว้างไกลไพศาล พระคุณเจ้าไม่มีโอกาสได้กรานกฐินเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเกิดมีเศรษฐีผู้ใจบุญได้ ล่องเรือสืบเสาะสอดส่องหาวัดที่ไม่ได้ทอดกฐินนะครับไปแบบจู่โจมไปแบบไม่ได้บอกกล่าวประสานงานล่วงหน้านะครับก็เรียกว่าไปแบบกองโจรนะครับไม่บอกกล่าวนะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยพาผ้าไตรจีวรไปผืนหนึ่ง ให้พระภิกษุได้การกฐินได้อานิสงส์จากการกฐินนั่นเองนะครับเพราะว่า วัดเหล่านี้นะครับอยู่ในแดนถิ่นทุรกันดารห่างไกลผู้คนไม่มีโอกาสได้การกฐินเพราะฉะนั้น ก็เลยเกิดเป็นกฐินจรกฐินโจรกฐินตกค้างขึ้นมานะครับคุณผู้ชมครับส่วนใหญ่แล้วการทอดกฐินจรกฐินโจรกฐินตกค้าง ก็จะทอดในช่วงใกล้จะสิ้นสุดฤดูการทอดกฐินนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือความหมายของคำว่ากฐินโจรนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการทอดกฐินโจรเขาบอกว่าจะได้บุญได้กุศลที่ยิ่งใหญ่ จะได้บุญมากกว่าการทอดกฐินแบบธรรมดาเพราะว่ากฐินเหล่านี้นะครับ เป็นกฐินที่ อนาถากฐินที่ <laughs> ตกยากไม่ค่อยได้ทอดกันนะครับ ก็เลยเกิดมีความศรัทธาเลื่อมใสเศรษฐีใจดีก็สอดแสวงหาในการทอดกฐินโจรขึ้นมาจึงเป็นที่มาของคำว่ากฐินโจร กฐินจรกฐินแล่นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับวิเชียรบ้านทุ่งวิเชียรบ้านทุ่งวันนี้พาคุณผู้ชมมาร่วมทอดกฐินสามัคคีที่วัดหรัง วัดหรังหรือวัดปะการังเป็นวัดเก่าแก่ดั้งเดิม ตามตำนานนะครับที่บันทึกไว้มีมาประมาณ 1,300 ปีซึ่งบริเวณสถานที่อย่างนี้เมื่อก่อนก็เป็น พวกพราหมณ์นะครับที่อาศัยอยู่แถวนี้ก็จะมี เรือสำเภาก็จะมีสัญจรผ่านมาเส้นทางนี้นะครับเป็นการสัญจรด้วยทางเรือนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากนั้นวัดก็ เจริญเติบโตมาเรื่อยๆนะครับจนมายุคหลังๆก็วัดล้มลุกคลุกคลานร้างบ้างไม่มีพระภิกษุอยู่หลังจากนั้นแล้วก็เวลาผ่านมาก็มีสำนักพุทธนะครับแล้วก็พุทธสมาคม ได้มอบหมายให้กับคุณธวัฒน์ทวีชนผู้อำนวยการคลื่น103ได้เข้ามาดูแล วัดแห่งนี้นะครับเพื่อที่จะปกปักรักษาไม่ให้วัดร้างไปนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้ช่วยกันจรรโลงพุทธศาสนานะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะร่วมมาทำบุญทอดกฐินสามัคคี นะครับขอให้ทุกท่านที่มีโอกาสชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับรับส่วนบุญส่วนกุศลไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับอานิสงส์ของการทอดกฐิน นะครับ เขาบอกว่าได้บุญได้กุศลที่ยิ่งใหญ่ เนื่องจากว่ามีข้อจำกัดหลายประการ 1. มีข้อจำกัดทางห้วงเวลาสามารถที่จะทอดได้ภายใน1เดือนหลังจากที่ออกพรรษาแล้วเริ่มตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน11ไปสิ้นสุดวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน12และต้องถวายเป็นสังฆทานเท่านั้น ไม่สามารถที่จะถวายเฉพาะเจาะจงให้กับพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดได้นะครับแล้วก็ในวัดหนึ่งหนึ่งสามารถทอดได้แค่ครั้งเดียวนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็จะต้องมีพระภิกษุสงฆ์ จำพรรษาอย่างน้อย5รูปขึ้นไปนะครับและก็ต้องเป็นไปตามพระธรรมพระวินัยที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้นี่คือข้อกำหนดกรอบกว้างๆนะครับก็มานำเรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบ นะครับได้มีความรู้จากการฟังนะครับ คุณผู้ชมครับการทอดกฐิน แบ่งเป็น2ประเภทใหญ่ๆ ก็คือกฐินหลวงและกฐินราช กฐินหลวงก็แบ่งย่อยเป็น3ประเภท ก็คือกฐินพระราชพิธีกฐินต้นและกฐินพระราชทานนั่นเองนะครับ อยู่ในประเภทของกฐินหลวง ที่แบ่งย่อยเป็น4ประเภทด้วยกันก็คือกฐินมหากฐิน จุลกฐิน และก็กฐินสามัคคีกฐินจรกฐินโจรกฐินตกค้างนั่นเองนะครับอยู่ในประเภทของกฐินราชนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ
ถวายให้กับท่านเจ้าวาดนะครับ